Chris? What the hell?
Sorry, Ethan.
No! What? Why?
เบียวเกม เบียวปืน เบียวทหาร นี่คือคำจำกัดความของใครหลายๆคน ในวงการที่ผมอยู่ณตอนนี้ มันไม่แปลกเลยที่จะได้เห็นภาพการแต่งตัวเป็นทหาร ยืนถือปืนในชุดหน่วยต่างๆ ที่เราชอบ เรารัก ไม่ว่าจะมาจากภาพยนตร์ การ์ตูน หรือเกมที่เรารักก็ตาม เช่นเดียวกับเกมที่ผมรักอย่าง Resident Evil ที่ผ่านกาลเวลามาตั้งแต่ยุคที่ชุดของแต่ละหน่วยดูเป็นการ์ตูน ดูไม่ค่อยจะเหมือนชุดที่ใช้ในโลกแห่งความเป็นจริงสักเท่าไหร่ ไม่เชื่อก็ต้องลองดูชุดของแม่นี่สิครับ อือหือ ผมเลยสงสัยจริงๆเลยว่าใครกันเป็นคนออกแบบชุดนี้ ในปฏิบัติการที่ต้องต่อสู้กับอาวุธชีวภาพเนี่ย พวกท่านเป็นคนที่ไหนคนจังหวัดอะไรกันครับ วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
วันพระวันเจ้าไม่ เว้นกันเลย
หรือจะเป็นชุดเสริมของตัวละครเอกก็ตาม ที่มีความทะเล้น ทะลึ่ง และบางทีก็ดูจะเกเร ว่าจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญคือในเกม Resident Evil เจ็ด ที่มีธีมอันสมจริงสมจังมากขึ้น ทำให้การกลับมาครั้งนี้ของเกมที่แทบจะออกทะเลไปแล้วในภาคที่ หก ได้มีโทนจริงจัง ดุดัน และเป็นยุทธวิธีมากขึ้นกว่าเดิม จะเห็นได้จากชุดทางยุทธวิธีของทีม Blue Umbrella และ Chris Redfield ใน ดี แอล ซี No More Heroes มันดูใช้งานได้จริง ดูปกป้องตัวผู้ปฏิบัติงานกับอาวุธชีวภาพได้ ถึงแม้ว่าชะตากรรมของเพื่อนร่วมทีมของคริสจะเป็นเช่นเดิมก็เถอะ จนกระทั่งสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นอีกครั้งใน Resident Evil Village การมาถึงของทีมจารชนที่เท่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาในโลก Resident Evil ทีมที่โหด แรง และเลือดเย็นในนามหมาป่ากระหายเลือด Hound Wolf ด้วยการแต่งกายที่สอดคล้องกับภารกิจ จบจนความเท่ในแต่ละองค์ประกอบเกียร์ที่ทีมงาน Hound Wolf สวมใส่ เป็นเครื่องการันตีความสามารถและความชำนาญในการออกภาคสนามของทีมนี้ ส่วนที่น่าสนใจมากที่สุดแน่นอนสำหรับผมมันคงหนีไม่พ้นเรื่องปืนของสมาชิกหน่วยหมาป่าทุกคนนั่นแหละครับ ฉะนั้นวันนี้ผมจึงอยากจะพูดถึงอาวุธยุทโธปกรณ์จากทีมที่แรงที่สุด ดุที่สุดจากเกม Resident Evil Hound Wolf Team สมาชิก Hound Wolf มีจำนวนด้วยกันทั้งสิ้น หก คน ประกอบด้วยหัวหน้าคือ Alpha หรือ Chris Redfield เค ไนน์ หรือชื่อจริง Charlie Graham ผู้มีหน้าที่สอดส่องเป้าหมายตามคำสั่งของคริส ไนท์อาวหรือชื่อจริง ดิออน วิลสัน พลสื่อสารของทีมหมาป่า Amber Eyes ชื่อจริง โรแลนโด เอลบา พลแม่นปืนแห่งทีม Hound Wolf โลโบ หรือชื่อจริง จอห์น เพอร์ริแมน หน่วย support ปืนกลเบา และอาวุธหนัก และสุดท้าย ทุนดรา หรือเอมิลี่ เบครอฟ ฝ่ายสนับสนุนยุทโธปกรณ์ของทีม สาวสวยคนเดียวในทีมหมาป่า แต่ละคนจะใช้อาวุธแตกต่างกันออกไป แต่โดยรวมแล้วจะมีองค์ประกอบที่คล้ายคลึงกัน โดยก่อนอื่นผมขอพูดถึงอาวุธหลักของทีมนี้ก่อนนะครับ อาวุธปืนชิ้นแรกของทีมคือไรเฟิลจู่โจมจากค่ายยุโรปตะวันออกอย่าง เอ เค หรือคาราชนิคอฟ ดรากูน ดรากูนขึ้นจากปืนมินิดราโก้โดยหน้าที่สั้นเหมาะกับการต่อสู้ระยะประชิด ตัวปืนประกอบด้วยปลอกเก็บเสียง เอ ซี ซี เจ็ดหกสอง ที่ด้านหน้ามีบากร่องเป็นซี่ มีไว้ใช้เพื่อยึดที่บนพื้นผิวใดๆที่คุณต้องการทำลาย อาทิเช่น กลอนประตูไปจนถึงพื้นผิวของอาวุธชีวภาพ ดรากูนมีพานท้ายแบบรางแม็กพูรุ่น ซี ที อาร์ ตัวกระโจมหน้าใส่อุปกรณ์มามากมายอาทิ กริปหน้า Stubby Grip จุดแดงยี่ห้อ Aimpoint ที วัน Micro เลเซอร์ ไอ อาร์ ชนิด พี อี คิว สิบห้า เอ ที พี ไอ เอ แอล หรือ Advanced Target Pointer Illuminator Aiming Laser ที่โยงสวิตช์ไปยังด้านข้างเพื่อเปิดปิดการใช้งาน ด้านซ้ายของปืนประกบด้วยไฟฉายอีกหนึ่งกระบอกเพื่อสำรองใช้ในที่มืด ยี่ห้อ Surefire รุ่น Scout แมกกาซีนยี่ห้อ Magpul ของปืน เอ เค เป็น พี Max วัสดุโพลิเมอร์เหนียวทนทานแต่น้ำหนักเบา ดรากูนเป็นอาวุธของสมาชิกแทบทุกคนในหน่วยหมาป่า นั่นคือคริส เรดฟิลด์ เคนาย ทันดรา และไนท์อาว ปืนกระบอกต่อไปคือปืนกลเบาอันมหึมาหน้าตาคุ้นเคยในชื่อ พี ที Machine Gun พี ที Machine Gun จริงๆแล้วคือปืน พี เค เอ็ม หรือ Pulemyot Kalashnikova Machine Gun บรรจุกระสุน เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบสี่ มิลลิเมตร ในกล่องแมกกาซีน หนึ่งร้อย นัด ด้านหน้าประกอบด้วยกริปมือและขาทราย มีไฟฉาย Surefire ติดอยู่ทางด้านขวาของปืน ปลอกลดแสง Vortex ผู้ใช้ปืนกระบอกนี้คือโลโบ สมาชิกชายในชุดตัดอ้อยสีแดง ที่จัดสรร missile ยิงสนับสนุนให้คริส เรดฟิลด์ในภารกิจท้ายเกมนั่นเองครับ ในทีมมีหน่วย support ด้วยปืนกลเบาแล้ว ถ้าไม่มีหน่วยซุ่มยิง มันก็คงจะแปลกๆว่าไหมครับ ดังนั้นปืนกระบอกต่อไปจึงเป็นปืน sniper ที่ในเกมมีชื่อว่า เอส เอ หนึ่งหนึ่ง Sniper Rifle โดย เอส เอ หนึ่งร้อยสิบ Sniper Rifle แท้จริงแล้วคือปืนที่ขึ้นจาก เอ็ม หนึ่งร้อยสิบ เค วัน ใช้กระสุน เจ็ดจุดหกสองคูณห้าสิบเอ็ด นาโต้ พานท้ายแต่งจากค่าย Magpul รุ่น เอ ซี เอส สโคปอันใหญ่มหึมาใช้ในการค้นหาเป้าหมายได้ในระยะไกลของ Schmidt and Bender ด้านหน้ามีขาทราย บี อาร์ เอ็ม ประกบด้วยกล่องอินฟราเรดและเลเซอร์จาก แอล ทรี Harris ทางด้านขวามือของกระโจมหน้ามีไฟฉาย แอล ทรี Insight โดยทั้งอินฟราเรดและไฟฉายถูกควบคุมด้วยสวิตช์ที่ติดอยู่ด้านบนของกระโจมหน้า สุดท้ายปลอกเก็บเสียงอันจิ๋วจากค่าย Knight Armament ปืนกระบอกนี้เป็นของมือแม่นปืนจากทีมหมาป่าในชื่อ Umber Eyes ผู้มอบปืนกระบอกนี้ให้คริสสังเกตเหตุการณ์เบื้องล่างขณะ บี เอส เอ เอ เข้าจู่โจมหมู่บ้าน แน่นอนมีอาวุธปืนหลักแล้วก็ต้องมีอาวุธรองกันบ้าง โดยกระบอกแรกนี้อาจจะเรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาให้กับผู้เล่นเกม และวงการปืน Airsoft เลยก็ว่าได้ เพราะรูปทรงที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวบวกกับความเท่ในทุกมิติ นี่จึงเป็นปืนอีกกระบอกที่น่าจับตามองที่สุดณขณะนี้ บี แอนด์ ที ยู เอส ดับเบิลยู เอ วัน โดยในเกมจะใช้ชื่อว่า ยู เอส เอ็ม เอ วัน บี แอนด์ ที ยู เอส ดับเบิลยู เอ วัน หรือ ยู เอส เอ็ม เอ วัน หรือที่รู้จักกันในนามว่า ยู เอส ดับเบิลยู Hound Wolf Custom Universal Service Weapon อาวุธอรรถประโยชน์ครอบจักรวาล เป็น Swiss Pistol สี่จุดห้า นิ้ว ไม่รวม Silencer ปืนสัญชาติสวิชที่ผลิตในอเมริกา ขนาด เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตร บรรจุกระสุน สิบเจ็ด สิบเก้า หรือ สามสิบ นัด ตัวปืนถูกผลิตขึ้นในปี สองพันสิบ ในภารกิจต่อต้านการก่อการร้าย ตัวปืนทำงานส่งลูกด้วยระบบ recoil โดยมีจุดเด่นคือเมื่อกางพานท้ายเวลายิงจะกระจายแรงสะท้อนมายังที่ตัวผู้ใช้ ทำให้ควบคุมกลุ่มกระสุนได้ดีขึ้น แม่นขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าอยากได้ความคล่องตัวก็พับพานท้าย ปืนกระบอกนี้เป็นระบบกึ่งอัตโนมัติเท่านั้น ข้อเสียอย่างเดียวของปืนกระบอกนี้คือเวลาขึ้นสไลด์ต้องขึ้นจากโครงปืนด้านหน้า เนื่องจากด้านหลังจะติดดอทและทำให้ผู้ไม่ชำนาญติดปัญหาตรงนี้ ในตัวเกมปืนสั่งทำพิเศษสำหรับหน่วย Hound Wolf เป็นสี Metallic เอฟ ดี อี หรือสีน้ำตาลทองบวกด้วย Silencer แบบพิเศษที่ยกของ บี แอนด์ ที เอส เอ็ม จี Silencer มาใส่ ทำสีแบบเดียวกันกับสไลด์ปืน คันค้างสไลด์ safety ปลดล็อกแม็ก ฐาน dot และฐานของแมกกาซีน ที่ grip มือมีการ stippling สัญลักษณ์ของหน่วย Hound Wolf เพื่อกันลื่น ด้านบนสามารถติดจุดแดงยี่ห้อ Aimpoint Nano Micro Red Dot ด้านล่างมีราง Picatinny ติดไฟฉาย บี แอนด์ ที เอ พี แอล หรือ Advanced Pistol Light ตัวสไลด์สลักชื่อทีม Hound Wolf เพิ่มความเสียวให้กับตัวปืน และเช่นกัน ด้ามปืนมีการสลักสัญลักษณ์ทีม Hound Wolf ไว้ด้วย ถ้าสังเกตดีๆ จะมีการเลเซอร์ที่ body ไว้ว่า ยู เอส ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งเก้าเก้าแปด แต่จริงๆ คุณคุ้นไหมครับ จริงๆ แล้วมันควรจะอ่านว่าวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน เจ็ด ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ซึ่งตรงกับวันที่เกิดเหตุการณ์ณ Spencer Mansion นั่นเอง ผู้ใช้ปืนกระบอกนี้ในทีมคือคริส เรดฟิลด์หัวหน้าหน่วยหมาป่าเท่านั้นครับ และต้องยอมรับเลยว่าปืนกระบอกนี้นั้นดุดัน สมกับเป็นปืนของหัวหน้าทีมอัลฟาอย่างไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียว ปืนกระบอกต่อไปคือปืนที่มีรูปร่างหน้าตาคุ้นเคยในชื่อ เอ็ม เอ ห้าสิบเอ็ด จี คิว Custom เอ็ม เอ ห้าสิบเอ็ด จี คิว Custom หรือชื่อจริงของปืนกระบอกนี้คือ Colt เอ็ม สี่สิบห้า เอ วัน ซี คิว บี พี หรือ Close Quarter Battle Pistol ออกแบบมาเพื่อต่อสู้ในระยะประชิด โดยปืนกระบอกนี้มีสีทรายสวยงาม ตัว body มีราง Picatinny ติดไฟฉายยี่ห้อ Surefire ไกปืนนกสับมีการเจาะเพื่อลดน้ำหนัก ประกับปืนลายหินอ่อนสวยงาม บรรจุกระสุนขนาด จุดสี่ห้า เอ ซี พี เป็นปืนทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ยุคใหม่ที่ยังคลาสสิก แต่ก็ดุดันไม่เสื่อมคลาย ผู้ถือปืนกระบอกนี้คือ Amber Eyes มือสไนเปอร์ของทีม Hound Wolf คนเดียวเท่านั้น ปืนกระบอกสุดท้ายของทีมนี้คือปืนกระบอกที่เรารู้จักกันดีในโลกแห่งความเป็นจริง และมันก็ถูกนำมาใช้ในเกมนี้ด้วยเช่นกัน Volk Tactical Gear Glock สิบเจ็ด หรือ จี แอล เจ็ด ซึ่งมาจากปืนบนโลกแห่งความเป็นจริงคือ Taran Tactical Innovation Combat Master Package Glock สิบเจ็ด ใช่ครับ นี่คือปืนจากสำนักแต่งเดียวกับปืนในภาพยนตร์จอห์นวิก Taran Tactical Innovation ตัวสไลด์มีการเจาะเซาะร่องตามรูปแบบของสำนักทารานเพื่อลดน้ำหนักสไลด์ และสะดวกต่อการขึ้นสไลด์ ด้ามปืนมีการ stripping กันลื่น พร้อมตาสัญลักษณ์หัวกะโหลกไขว้ซึ่งน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของสำนักแต่งในเกม ด้านล่างมีราง Picatinny ติดไฟฉาย Surefire ปืนนี้บรรจุกระสุน เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตร ตัวสไลด์แทนที่จะเขียนว่า Taran Tactical Innovation Combat Master จะเปลี่ยนเป็น Volk Tactical Gear ผู้ใช้ปืนกระบอกนี้คือ Night Owl หน่วยสื่อสารของทีม เค ไนน์ หน่วย Scout Lobo หน่วย Support และอีกคนที่คาดว่าจะใช้ปืนนี้คือ Tundra ฝ่ายสนับสนุนยุทโธปกรณ์ครับ และนี่คืออาวุธปืนทั้งหมดของทีมที่ดุที่สุดเท่ที่สุดณขณะนี้จากเกม Resident Evil Village เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เพื่อนๆชอบปืนกระบอกไหนในหน่วยหมาป่าก็สามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างครับ โดยส่วนตัวปืนกระบอกที่ผมชอบมากที่สุดก็คงจะเป็น บี แอนด์ ที ยู เอส ดับเบิลยู เอ วัน ของ Chris Redfield โดยหน้าตาที่แปลกตาไม่ซ้ำใคร แต่ในขณะเดียวกันก็ยังดุดันสมกับเป็นปืนของหัวหน้าทีมนี้ ส่วนอนาคตของทีมหมาป่าจะเป็นอย่างไรต่อไปก็สุดแท้แต่แคปคอมว่าจะวางอนาคตทีมนี้ไว้ยาวแค่ไหน เราจะมีชะตาต้องการอีกหรือไม่ เราจะได้เล่นเป็นหนึ่งในสมาชิกทีมนี้จากเกมภาคหลักอีกหรือเปล่า ก็คงต้องรอชมกันครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่เต้ยจากเพจ Maru Combat Gear ด้วยนะครับ ที่สนับสนุนข้อมูลให้ผมได้ทำคอนเทนต์คอนเทนต์นี้อย่างราบรื่น แล้วก็อย่าลืมไปติดตามทางเพจของเขาได้นะครับ ทางช่อง YouTube ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเพจเกี่ยวกับปืนละละมั้งนะช่วงนี้ก็จะเออไม่ค่อยมีปืนเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เป็นไรไปติดตามกันได้อ่ะสุดท้ายจริงๆแล้วก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาจนจบนะครับ อย่าลืมติดตามช่อง Yarkdoonung X Yarklengame กันไว้ด้วย สัญญาว่าจะผลิตคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆ รอชมกันได้เลยครับ ทั้งทางเพจและทางช่องนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ